เป็นของเดี๋ยวเราพาไปดู เออ นั่นแหละบางอย่างมันเป็นอะไรที่ ของกล้วย มะม่วง อ๋อ คือบางอย่างสิ่งที่เขาเททับไว้อย่างเงี้ย เฮีย เขาเป็นฝาท่อคือไง เขาเป็นวงเงินที่เป็นเนี่ย เขาเอาเข้าธนาคารเพื่อจะเป็นวงเงินคือ ถ้าดีผมไม่ว่าแต่นี่คือด้านที่เป็นเนี่ย ขนาดตัวผมเองก็ยังถูกเขาคุมถุงดำกันได้ที่เป็น เขาบอกแล้วถ้าไม่มีลุงคืนตกตายตรงนั้นผมอาจจะตายแล้วก็ได้จริงๆคือเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่ว่าเขาไม่ได้คนทางนี้นี่คือคนที่เรียกว่ามา เพื่อหาเงินโดยตรงอ่ะกับในด้านที่เป็นเนี่ย มันสิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็มีคือคนที่ผมรู้จักนั่นคือไม่ใช่คนที่อ้างอิงว่าเป็นคนคนนั้นอ่ะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ว่าเป็นเนี่ย ทำไมไม่รู้ไม่ชี้แต่คนที่เป็นคนที่เสียหายนั่นคือคนที่เป็นเนี่ย ดูแลกับในด้านที่เป็นคือ มันเป็นสิ่งที่ ที่มันคืออยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าคุณจะบุกเข้าบ้านคนอื่นคุณจะมีอะไรมีด้านเป็น อะไรคือสาเหตุที่ว่าจะทำอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่ฆ่าไปปล้นไปทำอะไรใครไม่ไม่แต่นั่นคือด้านที่เป็น คือเขาเรียกว่าเป็นไหนเขาจะเล็งเข้าที่คนแล้วก็จะเอาคนที่ว่าเป็น เขาเรียกมันเป็นนี่คือไอ้ อันนี้คือสติกเกอร์ที่เขาเรียกว่าเป็นจอดตายนี่คือแปะใส่ด้านที่เป็นไหน ให้เป็นปัญหาอ้างในสิ่งว่าเป็นปัญหาแต่ความจริงอ่ะ นั่นคือด้านที่เป็นไหน เหมือนกับที่แมวหายนั่นคือด้านที่เป็น เขาถูกคุกคามกับในด้านที่เป็นเขาจะสวมข้อในดินในสิ่งที่เป็นใน ตำแหน่งแล้วก็เป็นพื้นที่ของคือของบุคคลที่ว่าอยู่ใน ในงานนั้นๆอ่ะ คือบางอย่างมันเป็นอะไรที่ว่า ฝั่งนู้นก็มีครับผมรถที่ว่าจอดจอดทิ้งไว้เนี่ย จะบอกว่าเป็นของทางบ้านเลต้าคือไม่ใช่ที่ไม่ใช่ก็คือเขาก็เขาก็มีรถของส่วนตัวมีมีอะไรสิ่งที่ว่าไอ อันนี้คือด้านนี้จะเป็นบอกว่านี่คือหน่วยไงนี่คือหน่วยที่เป็นอะไรมีกล้วยมะม่วงแล้วก็เป็นในด้านที่เป็น คือดูถูกคนที่ว่าเขาอยากให้เป็นสิ่งดีอะไรคือบ้านที่ว่าเป็น คือลูกหลานอ่ะเขายังมีโอกาสอะไรคืออนาคตที่ว่าได้เรียนหนังสือนี่คือมหาลัยทางนี้ข้างหลังก็โรงเรียนคือบางอย่าง คนที่มีใจคนที่อยากให้เป็นสิ่งที่ดี นั่นก็คือมีมีตัวตนมีชีวิตมีในสิ่งที่เรียกว่า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นพื้นที่ที่ว่าเขามาขี้ใส่ทำใจกับในด้านที่เป็น ดูดู นี่คือสถานที่ว่าในหมู่บ้านคือน้ำที่เป็น ระบบที่อยู่ด้านล่างนี่คือเขาปิดไว้อะปิดกับนั่นที่เขาจะได้ เขาใช้วิธีด้านล่างเนี่ยคือ เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายกับในด้านที่เป็นระบบที่มันเป็นใน เขาเรียก canalisation canalisation นี่ค่ะเหมือนกับในด้านที่เป็นในระบบ เพราะไม่งั้นน่ะน้ำเขาจะไหลเข้ามาที่หมู่บ้านนี่คือมันจะ เป็นระบบที่ว่ามันจะไม่ไม่เป็นอย่างนี้คือน้ำที่มันหมุนเวียนน้ำที่มันเป็นในระบบที่มัน แต่นี่คือต่อสายตรงออกไปนู่นออกไปทางที่ว่าเป็นเซเว่นออกทางที่ว่า นั่นน่ะคือน้ำมันจะขังอยู่ที่นั่นแล้วนั่นน่ะคืออุบัติเหตุที่มันจะเป็นในด้านที่เป็นใน เขาเรียกว่าโยนปัญหาให้กับในพื้นที่ที่เป็น ซ้ำเติมอ่ะแทนที่จะแก้ไข แล้วคนที่เป็นใน ผมเคยทะเลาะกับคนที่ว่าเป็นอะไรนะโตบุรพาที่นั่นแล้วตอนนี้ก็เป็นรองผู้ว่านี่คือด้านที่เป็นสิ่งที่ นึกว่าจะมาดีใช่เราก็คิดว่ามันเป็นพื้นที่แอ่งกระทะคือเอาเครื่องสูบน้ำไปทำแต่เขาไม่ทำนั่นคือด้านที่เป็น